ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะมาพูดถึง วิชาวิทยาการคำนวณชั้นป .6 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะ เรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา อันดับแรกเราก็จะมาทบทวนเนื้อหาเดิมก่อนนะครับ เหตุผลเชิงตรรกะคืออะไร เหตุผลเชิงตรรกะก็คือ การใช้เหตุผลกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลมีความสำคัญในการวิเคราะห์หาสาเหตุสร้างการจัดลำดับเรื่องราวก่อนหลังโดยแยกแยะความสำคัญของเรื่องราวด้วยการเปรียบเทียบปัจจัยต่างๆทำให้การตัดสินใจ แก้ปัญหาเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ตัวอย่างการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะในชีวิตประจำวันของเรานะ เหตุการณ์ที่1คือการเดินทางมาโรงเรียนนะฮะเหตุผลการคิดแบบมีเหตุผลเชิงตรรกะคืออันดับแรกเราต้องคิดก่อนว่าถ้าฝนตกนี่เราต้องมีร่มไหม 2 เรามีเสื้อกันฝนหรือไม่ 3 ใครจะไปส่งเราที่โรงเรียนนะฮะ นี่แหละครับคือการคิดแบบมีเหตุผลเชิงตรรกะนะครับเป็นลำดับขั้นตอนก่อนและหลังอันไหนควรมาก่อนอันไหนควรมาหลังนะครับ ต่อไปเป็นเหตุการณ์ที่2นะครับ เป็นการเรียนหนังสือในช่วงโควิดนะครับ ในการเรียนหนังสือโดยปกติเราก็จะมาเจอหน้าเพื่อนๆกันที่โรงเรียนเนี่ยก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นการ สอนแบบออนไลน์นะเห็นกันทางหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอสมาร์ทโฟนต่างๆนะฮะ ก็เป็น ถ้า ในส่วนหน่วยงานใหญ่ๆก็คิดกันมาว่าครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์ช่วงโควิดเนี่ยลำดับแรกเราต้อง เว้นระยะห่างนะครับก็ควรที่จะเรียนออนไลน์นะแยกกันนะ คนเว้นระยะห่างถ้ามารวมตัวกันก็จะทำให้ เด็กนักเรียนนะติดเชื้อกันได้ง่ายนะฮะก็เลยการแยกไปเรียนกันเป็นเรียนที่บ้านนะฮะ โดยการเรียนออนไลน์นั่นเองครับ ต่อไปเป็นการข้ามทางม้าลายนะครับ การข้ามทางม้าลายก็ อันดับแรกเลยอันดับที่1นะฮะเราต้องมองทางซ้ายทางขวาก่อนเลยว่า มีรถมาหรือไม่นะฮะ จากนั้นนะฮะสังเกตไฟจราจรนะฮะไฟแดงไฟเขียวนะฮะถ้าเห็นไฟแดงเราควรหยุดก่อนนะฮะถ้าเห็นไฟเขียวหรือถ้า ไม่มีไฟแดงไฟเขียวมีคุณตำรวจมาโบกให้นี่เราก็สามารถ จะข้ามไปได้นะครับ อันดับสุดท้ายเมื่อเราสังเกตแล้วว่าไม่มีรถจริงๆนะเราก็จึงข้ามทางม้าลายนั้นไปนะครับ ต่อไปเป็นการซื้อของนะครับ การซื้อของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการคิดก็คือ อันดับหนึ่งนะเราต้องดูว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยเพียงพอจะซื้อของสิ่งนั้นไหม สองอะของสิ่งนั้นเนี่ยจำเป็นกับเราไหมถ้ายังไม่จำเป็นเราก็ไปซื้อของที่จำเป็นก่อนดีกว่านะฮะ ต่อไปเป็นการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมก็ต้องใช้เหตุผลเชิงตรรกะเช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้เหตุผลเชิงตรรกะนี่มีแต่แพ้กับแพ้นะครับเช่นเราเล่นตัวนี้เพื่อนควรเล่นตัวไหน เราจะไปสู้กับทีมตรงข้ามได้ยังไงเนี่ยนี่ก็เป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นหนักเหมือนกันนะการเล่นเกมนะครับ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะมี3แบบนะ 1 แบบลำดับ 2 แบบวนซ้ำและ 3 แบบมีเงื่อนไข การแก้ปัญหาแบบลำดับแบบวนซ้ำและมีเงื่อนไขล้วนเป็นวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะที่จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงตามความต้องการและมีประสิทธิภาพนะครับ มีครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนลองทำดูเนี่ยครับ นักเรียนสังเกตเห็นความแตกต่างไหมครับว่า รูปที่ มีเครื่องหมายว่าสงสัยเนี่ยมันควรเป็นรูปที่1 2 3 หรือ 4นะฮะ ถ้าเป็นครูจะบอกวิธีการแนวคิดแล้วกันนะฮะ เรียงจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ถ้าเราเรียงจากด้านบนลงมาล่างรูปแรกมันจะเป็นแนวตรงนะ รูปที่2จะเป็นเฉียงไปทางขวาเล็กน้อยแล้ว และรูปที่3นั้นก็ ทางขวาแบบเต็มที่นะฮะเบียงขวาไปเต็มที่นะ รูปที่2ก็เหมือนกันครับ เอียงทางขวามานิดนึง และอันนี้มาทางซ้ายเปลี่ยนจากขวามาทางซ้ายแทนนะครับมาซ้ายเป็นตรงแล้วก็เอียงไปทางซ้ายอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ รูปที่3ทางซ้ายแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ ลงมา เยื้องมาทางซ้ายอีกขยักหนึ่งนะฮะและรูปต่อไปนักเรียนว่าควรจะเป็นรูปไหนนะฮะ คำตอบที่ได้ก็คือ ข้อที่2นั่นเองนะครับข้อที่2นะฮะคือ รูปที่เป็น แนวตรง นั่นเองครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่2นะครับให้ลองนักเรียนลองสังเกตดูครับ ว่า ในวงกลมสีฟ้านั้นควรเป็นรูปไหนฮะ ในวงกลมไหนที่สีฟ้ายังไม่มีบ้างครับ ดูสี ออกแดงๆก่อนนะแดงๆนะมี จุดตรงมุม2มุมตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดแดง2มุมข้างหน้าครับส่วนนี้เป็นอยู่ด้านบนนะฮะสีเขียวก็มีครับด้านบนก็มีเหมือนกัน ด้านเฉียงกันก็มีเหมือนกันครับด้านตรงข้างหน้าอย่างเดียวก็มีเหมือนกันนะครับสีฟ้าก็มีข้างหน้าครับแล้วก็มีเฉียงนะฮะ และรูปอันสีฟ้าที่หายไปนักเรียนว่าเป็นรูปอะไรนะครับ คำตอบก็คือ ข้อที่ 1 นั่นเองนะครับคำตอบนะฮะ ต่อไปครูจะบอกถึงแนวคิดการแก้ปัญหาแบบเป็นลำดับนะครับการแก้ปัญหาแบบเป็นลำดับคือการแก้ปัญหาโดยเรียงลำดับเป็นขั้นตอนก่อนและหลังอย่างชัดเจนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตรงตามต้องการและมีประสิทธิภาพซึ่งสามารถนำการแก้ปัญหาแบบลำดับมาใช้ในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันเช่น การล้างภาชนะ ใส่อาหารนั่นเองนะ ตัวอย่างสถานการณ์ก็คือ เมื่อนักเรียนมีภาชนะดังกล่าวแล้วนักเรียนควรแก้ปัญหาเป็นลำดับได้อย่างไรบ้างนะครับ จากภาพสามารถเขียนเป็นลำดับข้อความได้ดังนี้ 1. เตรียมอุปกรณ์ล้างภาชนะ 2. เปิดน้ำพร้อมผสมน้ำยาล้างจานให้พร้อม 3. ล้างภาชนะขนาดใหญ่ก่อนและหลังจากนั้นล้างภาชนะเล็กตามลำดับ 4. ล้างน้ำเปล่าพร้อมคว่ำภาชนะให้เรียบร้อย 5. นำผ้าสะอาดเช็ดภาชนะที่ล้างแล้วให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น เหตุผลเชิงตรรกะแบบ เป็นลำดับข้อความนะฮะ กิจกรรมที่1นะครับ การแก้ปัญหาเป็นลำดับ ให้นักเรียนเขียน เรียบเรียงการแก้ปัญหาแบบเป็นลำดับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนมา1ตัวอย่างนะครับ ก็ทำแบบนี้เลย ทำแบบตัวอย่างการล้างจานเลยนะ ทำแบบตัวอย่างการล้างจานเลย เป็นให้เขียนแบบเป็นลำดับข้อความนะครับเช่น 1 เตรียมอุปกรณ์ล้างภาชนะเราอาจจะเปลี่ยนเป็น วิธีการล้างรถอันดับ1ก็เตรียมสายยางเพื่อ เอาไว้ ต่อเข้าก๊อกเพื่อฉีดใส่รถเรานะฮะอันดับ2ล่ะอันดับ3ล่ะอันดับ4ล่ะอันดับ5ล่ะคืออะไร อันนี้ก็เป็นลำดับข้อความนะครับ อันนี้ครูก็ฝากไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะการบ้านจะอยู่ใต้คลิป วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวครูจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับวันนี้ครูก็ ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคาบหน้านะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดก็ ใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกไปไหนนะครับแล้วก็ ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดล้างมือกันหน่อยนะครับช่วยป้องกันกันนะครับโควิดมันอันตรายมากนะครับครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนที่เข้าชมมากครับขอบคุณครับ